ครับ โอ้กินบักหอยครับนี่นะ สวัสดีครับนานาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม ครับนานามื้อนี้วันหยุดผมก็ออกมาหา ตกปลาครับมื้อนี้ครับบ่ได้ไปหว่านแหครับผม พักก่อนมื้อนึงครับผม มื้อนี้ก็มาลงเบ็ดอยู่คลองพระอุดมครับผมนานาจุดนี้ก็บ่ได้มานานแล้วครับผมก็ มาตกอยู่นี่ประมาณหลายคลิปอยู่ครับนานา โอเคครับผมมื้อนี้เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นน้ำหมักผลไม้รวมเช่นเดิมครับผมนานา จากคลิปก่อนที่ไปตกปลาคลองพญาบลือนี่ก็ ถือว่าพอได้กินอยู่ครับแต่ว่ามันไกลครับก็เลยผมก็เลยมาจุดไกลๆบ้านนี่ครับ ไปกลับก็ประมาณยี่สิบกิโลนี่ครับ จากบ้านมานี่ครับ โอเคครับนานามาลุ้นเบิ่งครับว่าจุดนี้สิมีแต้มบ่ ก็ลองมาเช็คหมายเบิ่งครับว่าได้บ่เพราะว่าเห็นนานามาตกก็บ่ค่อยได้ครับผม ก็ลองมาเบิ่งครับผมจุดนี้อาจจะมีแต้มก็ได้โอเคครับมาลุ้นครับนานา ครับนานา ครับผมครับผม จะกินได้ย่ำได้ครับดึงมันมาติดมานำ ครับ แต้มสองครับผมแต้มแรกปล่อยครับตัวหน่อย ครับนานา ครับ ครับเมื่อกี้ผมได้บักหอยมาครับผมสองทำหน่วยผมก็สิเกี่ยว ขอเป็นเบ็ดนำครับหัวบักหอยจูหัวบักหอยเอ้หอยขมครับนานานี่ครับ เกี่ยวไว้เบิ่งหา แต่ก่อนเคยเกี่ยวครับผมได้ปลานิลครับ ปลานิลปลาดุกครับผมเคยได้ครับแต่ก่อนนะ ผมลองเกี่ยวมันเบิ่งนี่ผมก็สิลองเกี่ยวเบิ่งครับจักสองสามหลังครับ โอเคครับทะลุนเบิ่งครับผม โอ้ยปลาตะโกกหน่อยแล้วครับ ปลาตะโกกมันจะใส่ตัวหน่อยๆครับผม เอาเดี๋ยวมาแล้วก็เอา ไงก็ตัวเมื่อกี้ครับนิดนึง ครับเนาะเพียนครับผม ใส่เห็ดผสมครับเนี่ย ครับนั่นนะตะเพียนครับผม ครับใส่กำลังดีครับ ผักตบลอยมาครับผมขอเบ็ดเป็นละนาวเลยครับ <laughs> เก็บเบ็ดโอ้ว่าท่านครับ เสียงแห้ง ครับหน้าหลังนี้ครับผม ครับดึงบักแง่งหนึ่งหันครับผมเบิ่งอยู่ป่ะ โอ้ โคครับผมโอ้ นี่ครับ โอ้กินบักหอยครับนี่นะ โอ้ดึงบักแง่งผมว่าจะไปยี่สก นี่ครับผม กินบักหอยครับโอ้ หลากไปก่อใหม่บางหันนะเกือบมันหลุด นี่ครับหอยจูบครับผมเดี๋ยวผมใส่บางหันนะ โอ้มันนี่คอกินครับ คิดว่าสิปลาดุกปลานิ่นเด้บางหันคิดว่าได้ใจ เสือปลาคอมานี่โอ้ คิดคิวไม่แล้วครับผม โอ้ย ร้อยกินครับผมตกใจหมดเปิดกล่องน้ำมันพระทัน ครับใส่มันงามครับผม ดึงจนเมื่อยแล้ว เมื่อกี้ผม ไปโหลดครับ ได้ยินเสียงกระดิ่งมันดังก็เลยเฝ้าแล่นมา เปลี่ยนตัวงามเลยครับนั่นนะ ครับผม โอ้ใส่สวยเลยครับเนี่ย ผ่านผ่านครับใส่เนี่ย ม่านสี่ขีด ม่านสี่ขีดห้าขีดเลยครับตัวนี้โอ้ย ครับ ผ่านผ่านแล้วครับผม ปากแหครับผม ใส่สวยเลยครับผมสูตรตุ๊บเลย ว่าจะไปยี่สกไงครับนะโอ้ พึ่งแห้งหนึ่ง เชื่อครับเนี่ย กันดูดครับ ใส่โล่กลัวอยู่หรอครับเนี่ย โอ้ย มาแต่จังไดเนาะนี่ อุตส่าห์ดีใจนึกว่าป้ายี่สกไงมาถือ ตะเพียนครับผม ใส่แดดเดียวครับผม ช่วงบ่ายกินห่างครับนั่นน่ะปลาบ่ค่อยเขาเลยครับแต่บ่ายมาเนี่ย บ่แตะเลยครับมีกระดิกนานที่ครับ ปลานิลครับผมโอ้ใส่กำลังดีเลยครับเนี่ย ครับ ปลานิลคลองพระอุดมครับนั่นน่ะ บัวพานครับใส่นี่ครับ หัวทองครับนั่นน่ะ ดึงเหมือนแห้ง ว่าแต่ปลาใหญ่โอ้ ตัวใหญ่ซะเนาะ ครับเปลี่ยนครับผมเสร็จเนาะ ตัวนี้ก็เอาครับผม ครับนั่นน่ะนี่ก็ลงเหยื่อรอบสุดท้ายแล้วครับผมเบ็ดหกขั้นก็ ครับเดี๋ยวผมก็สิเก็บเบ็ดจักหน่อยครับผมเดี๋ยวลงประมาณอีกครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามครึ่งครับพอดีสี่โมงพอดีเก็บของ โอเคครับทำมาลุ้นกันครับรอบสุดท้าย
ผลงานมื้อนี้ครับ
ครับผม พี่คิวมาตัวหนึ่งครับผมตะคอแล้วก็ ปลานิลปลาตะเพียนใส่งามครับ ปลาค่อนข้างกินห่างครับมื้อนี้ครับนั่นน่ะ บ่ค่อยผ่านปานใดครับแต่ก็พอได้กินนะครับบ่เหี่ยวปานใดครับมื้อนี้ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม พอได้เฮ็ดผสมอยู่ดอก อืม ครับเฮ็ดผสมไปกินครับนี่ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับนานาที่เข้ามาติดตามรับชมผม ขอจบคลิปนี้แล้วครับสวัสดีครับ
ครับนานาครับผมนี่ก็ ผลงาน ปลาที่ได้มามื้อนี้ครับผม หามาได้ก็มาเฮ็ดผสมกินครับ ถนอมอาหารไว้กินหลายมื้อดอกครับนี่ ครับปลาตะเพียนปลานิล ครับใส่สวยๆครับกำลังพอทอดแซ่บ นี่ครับ เมนูสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผมหามาได้ก็ ไว้เฮ็ดกินครับผม